เอาละครับ มาตามล่าไอเทมตามที่คอมเมนต์นี้บอกไว้นะครับปลากระป๋องสีเขียวๆนะครับ ผมก็มาดูที่มินิมาร์ทนะครับ ปรากฏว่าไม่มีครับพี่โหเสียดายเลย ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าวันนี้พาทัวร์แต่ละกระป๋องแล้วกัน ว่ามีโภชนาการด้านข้างกระป๋องอะไรยังไงบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวนี้เลย ตัวนี้ปุ้มปุยสูตรเข้มข้นให้พลังงาน 140 ต่อ serving มีโปรตีน 13 กรัม โซเดียม 370 ต่อ 1 serving นะ มาต่ออันที่ 2 กัน ตาสามแม่ครัว เป็นแบบปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ ไปดูโภชนาการกัน รุ่นนี้พลังงาน 100 แคลอรี่ โปรตีน 10 กรัม โซเดียม 230 แม่ก็ถือว่าไม่เลวนะ ประหยัดพลังงานดี กิน 2 ครั้งก็แค่ 200 แคลเอง โปรตีนได้ตั้ง 20 แน่ มาดูตัวต่อไป ตาสามแม่ครัว ปลาแมคเคอเรลอ่านถูกปะวะ <laughs> ป่องนี้พลังงานแค่ 90 แต่โปรตีน 11 แน่โซเดียม 230 เจ๋งกว่ากระป๋องเมื่อกี้อีก เออ อันนี้น่าซื้อว่ะ ไปตัวต่อไปกันเลย อันนี้ตามงกุฎที่รีวิวไปแล้วเมื่อวาน อ่ะ ข้ามไปเลยดีกว่า มาดูแบรนด์นี้กันดีกว่า C Super Chef ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ ดูซิว่าให้โปรตีนเท่าไหร่ โอเค ป่องนี้พลังงาน 120 โปรตีน 10 โซเดียม 470 แน่โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย โอเค แล้วก็ไปดูกระป๋องสุดท้ายยี่ห้อสุดท้ายกันนะ เป็นตาปุ้มปุ้ย แต่นี่เป็นสูตรราดพริกนะ ก็มาดูกันว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง สูตรนี้พลังงาน 160 โปรตีน 11 กรัม แต่ว่าโซเดียมพุ่งกระฉูด 940 กรัมต่อ1 serving โอ้โห ถ้ากิน2 serving นี้เกือบ 2,000 เลยนะ <laughs> โอเค ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมก็จะเลือกยี่ห้อตัวที่มันแบบคุ้มค่าที่สุดแล้วกัน คือด้านโภชนาการอะคุ้มค่าที่สุดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นตาสามแม่ครัว สูตรปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศนะ เพราะว่ามันให้พลังงานน้อยสุด แต่ให้โปรตีนเยอะสุด แล้วก็โซเดียมน้อยสุดด้วย ผมว่าอันเนี้ยคุ้มสุดแล้ว ในความคิดผมนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย